มาพบกับรายการตี๋พาไปนะครับวันนี้ ตี๋พาไปวันนี้ เราจะมาทำบิงซู เพราะว่าวันนี้ อยากเปลี่ยนบรรยากาศมาทำ ขนมหวานบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับว่า บิงซูของเรามีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็ที่เราจะทำก็คือ มีนมสดเนาะ แล้วก็มีนมข้นหวาน แล้วก็มี ช็อกโกแลตเอามาทำแต่งหน้า แล้วก็ที่สำคัญเลย เราจะ มีถุงซิปล็อกอันนี้ ทำไงเดี๋ยวเราไปว่ากันครับ ก่อนอื่นเอานม สดเราเนี่ยเทเลย เราใช้นมประมาณ3กระป๋อง เทไป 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 ทีนี้เรา เดี๋ยวเอาช้อนกัน นมสด นมข้นหวาน
รบกวนขึ้นสูงๆหน่อยค่ะ มองไม่เห็น โอเคค่ะ
ใครจะกินหวานมากหวานน้อยก็จัดกันเองแล้วกัน ตามชอบ ประมาณสัก2แก้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจอกับน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่หวาน
ครับ คนได้ไหมครับ
ขออีกรอบ
ตั้งใจทำมาก
ประมาณนี้ ประมาณ2แก้วเนาะโดยประมาณ
ค่อยๆเทนะครับ เดี๋ยวมันจะล้นนะครับ <gasps> ต้องชิมไหม หวานไหมครับ พอดี
หวานเลย
โอเคครับ
โอเค ทีเนี้ย
เทใส่ซิปล็อกใช่ไหมครับ
เราจะเทนมเนี่ยใส่ถุงเนี่ย แล้วเราจะเอาไปแช่ตู้เย็น ประมาณ6 ชั่วโมง
อืมนานไปเปล่าพี่
อ๋อเราจะเทประมาณ3 เดือน นมเทใส่ถุงซิปล็อก
ครับ เอาส่วนที่เหลือเทดีไหมครับพี่
เราจะ เอาไปแช่ช่องฟรีซ
อ่ะก็คือวางให้มันแบนๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือให้มันนอนๆ
เนี่ย
ประมาณกี่ชั่วโมงนะคะ
ประมาณ6 ชั่วโมงครับ
6 ชั่วโมงนะ
ใช่
อ่า
อันเนี้ย
ที่เราแช่ไว้
หลังจากที่เมื่อวานเราแช่ไว้ในช่องฟรีซเนาะ ผมก็มาละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วอ่ะก็ เอามาทุบให้มันละเอียด ทีเนี้ย ผมจะมาเท
เออ นั่นแหละ อืม
เราจะ ไอติมบีบใส่ เลย อ่ะต่อไปเราจะเอานมเทใครชอบกินหวานมากหวานน้อยก็ตามชอบเลย อ่ะต่อไป เราก็มาแต่งหน้าด้วย ช็อกโกแลต
โอเค น่ากินไหมอะ โอเค ลองกินดูดิ
อ่ะตามนี้เลย อ่ะต่อไป ถึงเวลาแล้ว คลายแม็กเลยก็คือการกินเลย นะ รสชาติมันจะออก หวานหวาน มันมัน
ละลายแล้วละลายเร็วมาก
ใช่ นี่ก็ ประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า ดูว่าเราจะพาไปไหนครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย